สวัสดีครับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์ พงศ์สดายุนาคทอง ที่ปรึกษาในด้านศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยโหงวเฮ้ง Astrology อิทธิพลของดวงดาว อิทธิพลของตัวเลข และก็เรื่องของศาสตร์แห่งลายเซ็นหรือ Signature นั่นเอง ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube ที่น่ารักของผมทุกท่านอีกเช่นเคย ในครั้งนี้ผมจะมาพยากรณ์ชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎกับชะตาชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2560 สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎชะตาชีวิตในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2560 นั้นจะต้องบอกว่าช่วงเดือนนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณจะมีความรู้สึกมีออร่าจับ มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองไปไหนจะมีแต่คนมอง มีแต่คนนิยมชมชอบ คุณจะมีเสน่ห์ในวงสังคมจากการติดต่องาน จากการติดต่อเจรจาตาเวยทั้งหลายแหล่ก็จะมีคนนิยมชมชอบคุณในบุคลิกภาพของคุณ ในการพูดของคุณ รวมไปถึงความนิยมชมชอบในความสามารถที่มีอยู่ในตัวคุณ จะต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีกรกฎสำหรับในช่วงเดือนพฤษภาคมเดือนนี้คุณขาย personal brand ล้วนๆนะครับ การติดต่ออะไรก็ตามจะสำเร็จมันมาจาก character ของคุณเอง มันมาจากสิ่งที่มีอยู่ในตัวคุณเอง และเช่นกันยังเป็นเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ดึงดูดเป็น charming ในเรื่องของความรักด้วย ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงเดือนพฤษภาคม มันจะมีกลิ่นอายแห่งความเป็นเสน่ห์ของตัวคุณเองนะครับ มันจะทำให้คนที่เข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณนั้นมีความรู้สึกชมชอบ มีความรู้สึกเสน่หา หรือยิ่งกว่านั้นคือมีความรู้สึกอยากจะมีเพศสัมพันธ์กับคุณ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎที่เป็นคนโสดในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นช่วงเดือนที่คุณมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กับใครได้ง่ายมากๆ ส่วนท่านที่มีครอบครัวหรือมีคู่อยู่แล้ว สัมพันธภาพก็ดำเนินไปได้อย่างดี นะครับท่านที่คบหากันมาได้ระยะหนึ่งช่วงเดือนพฤษภาคมเดือนนี้จะเป็นช่วงเดือนที่คุณจะพบปะพูดคุยกันในเรื่องของอนาคต ไม่ว่าจะเป็นอนาคตที่เกี่ยวข้องกับการซื้อของร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นอนาคตที่เกี่ยวข้องกับการมั่นหมายการแต่งงานหรือการซื้อบ้านการซื้อรถอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตในเรื่องของความรัก เป็นช่วงเดือนที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนพฤษภาคม ส่วนในเรื่องของการเงินก็จะคล่องตัวตลอดทั้งเดือน โดยเฉพาะช่วงปลายเดือน ชาวลัคนาราศีกรกฎจะมี โชคดีในเรื่องของการเงิน โชคดีตรงนี้จะมาใน2รูปแบบก็คือว่าท่านอาจจะได้เงินพิเศษจากการงานพิเศษที่คุณทำอยู่ และมันมีเงินเพิ่มพูนขึ้นมา ในกรณีที่2คือท่านที่นิยมเล่นหุ้นทองคำหรือว่าหุ้นอะไรก็ตามนะครับ ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษจากตรงนี้ ส่วนในเรื่องของการงานชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่อยู่ในสายอาชีพดังต่อไปนี้คือ 1 อาชีพที่ต้องเดินทาง แอร์โฮสเตส สจ๊วต นักบิน หรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถาปนิก architect เกี่ยวข้องกับเรื่องการต่อเติมแต่งเติมบ้านที่อยู่อาศัย หรือที่มีอาชีพโบรกเกอร์นายหน้า หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดหุ้นต่างๆ อาชีพตรงนี้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ จะทำเงินให้คุณได้อย่างมากในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 256000 กระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศ์สดายุนาคทองขอลาไปก่อน เดี๋ยวเราพบ